สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราที่นี่ในรายการ
WhereChiangMai
รายการ Where เชียงใหม่รายการ
Where เชียงใหม่
Where เชียงใหม่ รายการเชียงใหม่เพื่อคนไทย
ทั้งประเทศค่ะ
เอ้า ต้องแนะนำตัวก่อน
อ่า หนูกำลังจะทำ
อ๋อจ้ะ
ฮาวาไซยิตค่ะ
แอมปรเมศมากพงศ์ครับ
พี่แอม
ใช่แล้วจ้ะเอาว่ามาไม่พูดยังไม่พูดละ
จะพูดอะไร
ให้วาวาพูดก่อน
อ่าเราจะถามพี่แอมว่า
ว่า
ถ้าให้พี่แอมนึกถึงจังหวัดที่อยู่ในประเทศไทยนะ
นึกถึง
เออ ที่มีอากาศดีๆ
อื
อาหารอร่อย
ม
ผู้หญิงสวยๆเป็นเมืองวัฒนธรรม
อืม อื ม
แล้วก็ใครมาเที่ยวเนี่ย
อืม
ไม่อยากกลับ พี่แอมจะนึกถึงจังหวัดอะไร
มีเป็นเมืองวัฒนธรรม
อ่า
มีผู้หญิงสวย
อืม
มีอะไรนะ
อากาศดี
อากาศดีด้วย
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยอีก
ใช่
เออ
นึกออกไหม
มันมีหลายจังหวัดเข้ามาในหัวผมมากนะครับ
อ่ะ แต่
คือจริงๆผมเป็นเป็นผู้ชายที่เที่ยวไปหลายจังหวัดมาก
อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน่าน
อืม
เชียงใหม่
อ่ะ
แพร่
ค่ะ
ลำปางลำลำปาง
อืม
ลำพูน
ค่ะ
พะเยา แม่ฮ่องสอน
ค่ะ
ที่พูดมาเคยมาที่เชียงใหม่กับน่านสองสองจังหวัดแค่นั้นเอง
อ๋อ
จะพูดทำไมวะ
อืม
เออ เอาเอาเอา
เราไปดู
เราเราลองให้หลาย ๆ ท่านที่กำลังชมนะตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะให้ผู้ชมคิด
ช่วยกันคิด
อ่า
ดูว่าจังหวัดที่เปรยมาข้างต้น
ที่ว่าพูดถึงเนี่ย
อ่าคือจังหวัดอะไร
คือจังหวัดอะไร ไปดูเลยค่ะ รู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะว่าจังหวัดที่วาพูดถึงเนี่ยหมายถึง คือจังหวัดอะไร
เออตะกุกตะกักเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ต่อไป
<laughs> อ่าแล้วก็รายการ WhereChiangMai ของเรานะคะก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวทั่วเมืองเชียงใหม่กันค่ะ
เพราะฉะนั้นรายการนี้จะเปรียบเสมือน
คู่มือนำเที่ยว
นั่นไง
เมืองอะไรก็ไม่รู้พี่น่ารักขึ้นทุกวันทุกวัน
น่ารักอ่ะเฮ้ยเขาบอกว่ารายการนี้เป็นรายการนำเที่ยวเพราะฉะนั้น เราจะไปมันก็มีหลายรายการที่นำเที่ยว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นรายการนี้จะแปลกไปจากรายการอื่นครับ
แปลกยังไงคะ
เราจะไม่ใช่ไปกันแค่สองคน
แต่
พี่ไปคนเดียวครับ
ไม่ใช่พี่ต้องพาหนูไปด้วยส
ไม่ใช่เราเราจะไปกันสองคนแล้วเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ
ิ ใช่ค่ะอีกสองคน
ใช่แล้วนะอีกสองคนรับรองว่า
เห็นแล้วจะต้องร้องอ๋อ
น้ำลายสอเลย
พี่แล้วเราจะไปยังไงเราสองคนเนี่ย
เอาละปัญหาละเชียงใหม่เป็นเมืองรถแดงครับ
ค่ะ
แน่หลายๆท่านคิดเหมือนผม
เราก็เลยจะไปกับ
ไปตุกๆครับ
อะไรเนี่ย ไปปะ
ไปลุย
พี่ขับช้าๆนะคะเดี๋ยวเห็นหัวเธอ
ก็คิดถึงเธอซะแล้ว
ตลาดวโรรส หรือชื่อที่เรียกติดปากของคนทั่วไปว่ากาดหลวง นั่นเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเชียงใหม่ ที่ตั้งของตลาดวโรรสในปัจจุบันอยู่ที่ตำบลช้างม่อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ทิศเหนือติดถนนช้างม่อย ทิศใต้ติดตอกเล่าโจ้ ทิศตะวันออกติดถนนวิชยานนท์ และทิศตะวันตกติดถนนข่วงแม่รุ เดิมทีเป็นที่ปลงพระศพและที่เก็บพระอัฐิของพระเจ้าเชียงใหม่ทั้งหลาย แต่พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ทรงมีพระราชดำริให้ย้ายไปที่วัดสวนดอกแทน แล้วลงทุนสร้างตลาดขึ้นในบริเวณดังกล่าว โดยพระราชทานชื่อว่าตลาดวโรรสตามพระนามของพระเจ้าอินทรวโรรส และชาวบ้านจึงเรียกต่อๆกันมาในชื่อของกาดหลวง ซึ่งนอกจากหมายความถึงตลาดที่ใหญ่แล้ว ก็อาจจะหมายถึงตลาดของเจ้าหลวงด้วยก็ได้
เราต้องทำแบบนี้
ยกมือแล้วเดินข้ามเชียงใหม่มีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ ที่ผมศึกษาและวิจัยมาแล้วครับว่าการข้ามถนนของคนเชียงใหม่ยกมือแล้วเดินข้ามครับลองทำกันดูครับว่าจะเป็นยังไงครับรถรถกำลังมาด้วยนะรถกำลังมายกมือเดินข้ามเลย
อะยังอ่ะ
ไม่ชนไม่มีชน มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงในเชียงใหม่ยกมือแล้วเดินข้าม ผมเคยไปทำอย่างนี้ที่กรุงเทพยกมือเดินข้ามแท็กซี่แม่งจอด <laughs> ชิบหาย งงนะดิคราวนี้ เฮ้ย
คือเก็บทุกเม็ดอ่ะจริงๆกินอยู่ก็เก็บ
อร่อยอ่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าตัวเองซื้ออะ
ยี่สิบบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
สิบบาท
นี่สิบบาท
สิบ
อันนี้สิบบาทอันนี้ราคาเนี่ยเท่าไหร่
ห้าบาท
สิบบาทอันนี้หมดนี้สามสิบ
ใช่ พี่นะเขาไปที่ไหนอ่ะ
นัดกันตรงนี้แหละครับยังไม่มาเลยครับ
เขาจะรู้ไหมอ่ะเฮ้ยนั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่า
เฮ้ยใช่แล้วใช่แล้วเอ้ย
เฮ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นไหมบอกแล้ว
สวัสดีครับคนนิชิวะ
こんにちは。
คนนิชิวะโกชิชิวะ
พี่แอม
คือได้อยู่แค่นี้แหละแนะนำกันสักหน่อยครับอันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อยูตะครับ
ชื่อยูตะ
ยูตะ
ค่ะ
ยูตะกับ
ชื่อมิซึโฮะค่ะ
มิซูโฮค่ะ
ชื่อมิซึโฮค่ะ
พี่แอมเห็นไหมว่าบอกแล้วว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเห็นแล้วต้องร้องอา
ชื่อฮะ อ่า อ่าลิกาโต
อะไรอ่ะ อาริกาโตะอย่างเงี้ย
อ่า โชโกมุสึโมโตกาตาริเออ ซันซิลอันนี้ไม่เกี่ยวกัน
พอแล้ว
มิซึโฮครับอันนี้ยูตะนะครับยูตะกับมิซึโฮมาจาก
ใช่ค่ะ
มาจากประประประเทศประเทศญี่ปุ่น
ประเทศอะไรคะ
มาจากประเทศญี่ปุ่นเมือง
ครับ
ค่ะ
เมืองหาเมืองซะหน่อย
อยู่เมืองอะไรคะ
อยู่เมืองโตเกียวครับ
อยู่โตเกียว
โตเกียว
มังกัง
เมืองกลางเมืองกลางเลยมากลาง
เหมือนกัน พี่ไม่ต้องพูดไม่ใช่เราพูดอันนี้มิ
เอาไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้ยูตะ
ยูตะยูตะ
ยูตะกับพี่มิซูโฮ
อันนี้ มิซึโฮที่ย้ำไม่ใช่อะไรผมลืมจริงๆนะชื่อเขาพูดยากมากนะรู้หรือเปล่าวันนี้เราจะพาทั้งสองมาทำอะไรกัน
พา ยูตะกับมิซูมาทำอะไร
อืมไม่รู้จัก
อ้าวคนติดต่อไม่บอกเหรอะคะ
ยังยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร
อ่า
ยังไม่รู้จะมีปฏิสืบพันธ์อะไรกับเราหรือเปล่าปฏิสัมพันธ์ไม่ได้แก้ไม่ได้ช่วยกันเลย
เออ ก็ไปแกล้งเขาเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดหรอก
อ่ะ
เออ
วันนี้เดี๋ยวก่อนมิซึโฮฟังไทยรู้เรื่องไหมครับ
เอ๊ะค่ะなんて言ってるの？
เออ
話わかる。
あ、
คนที่คือจีนเดี๋ยวคนของคนนี้เดี๋ยวเขาจะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจไหมเข้าใจมิซึโฮจะเป็น
เข้าใจเข้าใจ
จะฟังไทยได้เข้าใจนิดหน่อยพอสมควรเล็กๆถือว่านินทาแล้วกูรู้ละกันมึงอย่านินทากูนะอะไรเบาๆ
ค่ะ เบาๆเบาๆอ่าเบา
เบาๆแต่ยูตานี่อย่าไปนินทามัน
ๆอย่า
แม่งรู้หมดละ
จริงๆ
ใช่ไหมยูตาอยู่ไทยมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้เก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือน
เก้าเดือนแล้วครับ
เก้าเดือน
คือกะจะอยู่กินมีครอบครัวที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
เอา เอา เรียกเอาเมียกันที่นี่แล้ว
อะไรครับไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้อ๋อเก้า
ครับ
อ่า
เดือนอันนี้คือแล้วอยู่อยู่ไปถึงเมื่อไหร่ครับอยู่เรื่อยๆนี่คือเรียนใช่ไหม
ใช่ครับเรียนครับ
แล้วพี่มีซือโฮล่ะคะ
อ๋อ เอาแปลหน่อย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 ว่า
อยู่อยู่ที่นี่กี่เดือนแล้ว
เออ
อ่า
อิสกะ
いつからいつから
เอออิสกะ
どれぐらい経ちました
เออกูจะกูจะกูจะจะ
สองเดือน
เขาบอกว่าสองเดือนแน่ผมได้ได้นะได้
อ่ะ วันนี้นะคะวากับพี่แอมจะพายูตะกับมิโซมาทำต้มยำกุ้งกัน
อ่า รู้จักต้มยำกุ้งหรือเปล่า
รู้จักครับรู้จัก
ต้มเคยกินไหมครับ
เคยครับ
เคยทำไหมครับ
อร่อยมากไม่ไม่ทำไม่
ไม่เคย
เดี๋ยววันนี้เราได้ลองกัน
เคยทำ
พี่มิซูโฮเคยทานต้มยำกุ้งไหมคะ
ชิชิเตอร์กุต้มยำต้มยำกุ้ง
ไม่เคยทำแต่เคยกินเคยกินหรือเปล่าคะ เคยกินใช่ไหมคะชอบไหมคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำต้มยำกุ้งกันก่อนนะก่อนนี้เราต้องไปซื้อของกันก่อนค่ะ
อันนี้ถืออะไรไว้ถืออะไรไว้เนี่ย
วิธีทำไง
เฮ้ยมีวิธีทำด้วยหลายๆท่านไม่ต้องกลัวท้องเสียนะครับเรามีวิธีทำเราทำตามนี้ถ้าเสียโทษมัน
โทษนี่ค่ะอากู
โอเคไปลุยกันดีกว่าครับกาดหลวงครับมีทุกอย่างให้ท่านเลือกสรรครับ
ไปค่ะ ไปค่ะ
แหม นัก บล็อกกันเลยบล็อกกันเลยดูดิ ไอเรากะจูงมือนะ
พี่ พี่ เอาถุงนึงเลยเหรอ
อ๋อนี่ไงเห็ดฝรั่งเศส
ที่เชียงใหม่
เห็ดแชมปิยอง
เอาเนาะ
ยิงตรงมาเลย
จ้าบินตรงมาเลย
นี่ปลูกบนดอยอินนี่ <laughs> ยิงตรงมาไงไหม
เราใส่อันนี้อย่างเดียวเหรอ
มีเห็ดเคยต้มยำกุ้งเคยทำเป็นหนังด้วยนะเคยเห็นไหม
ทำเป็นหนัง
เป็นหนัง
หนัง ไม่ไม่
movie
movie ใช่ movie
movie อา
หนังเหร่อ
หนัง
อ๋อ
ไม่เคยครับ
ไอ้นั่นอ่ะเอา
ค่ะ
หายไม่เคยพูดพูดต่อเอ้ยเคย
เดี๋ยวเราจะไปร้าน
โอ
นะ
้
เคยเคย
เราจะไปร้าน
ช้างกูอยู่ไหน ใช่ไหมเคยดูไหม อันนั้นใครแสดงนะ
อะไรเหรอ
ช้างกูอยู่ไหนจาพนม
จาพนมไง
รู้จักใช่ไหม จาพนม ถั่วลันเตา ญี่ปุ่นพูด
日本日本語で
น่า แสดงว่าถั่วชนิดนี้ญี่ปุ่นไม่มี
エンドエンド
เอนโด
エンド豆
เอนโดมาแม่
ใช่豆แปลว่าถั่ว
มาแม่แปลว่าถั่ว
ใช่ใช่
อ๋องั้นเพลงไทยคำเมืองสมัยก่อนมันก็ประยุกต์มาจากมาแม่นี่แหละครับแต่ว่าเป็นหมาเมีย <laughs> กูไปเรื่อยจริงๆนะเนี่ย
มะนาวควรจะเอากี่ลูกดีคะ こんにちは
สวัสดีครับอยู่กับเราทุกช่วงนะครับกับ WhereChiangMai นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่พัก Early Bird ค่ะ
ที่พัก Early Bird เป็นที่พักน่ารักน่ารักนะครับอยู่แถวถนนคนเดินแล้วก็
อ่าวัดเจดีย์หลวงค่ะอยู่เข้ามาในซอยนะคะ
วัดเจดีย์หลวงนะครับ
ตรงข้ามวัดเจดีย์หลวง
การันตีครับน่ารักมาก
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ขอยืมสถานที่ที่นี่นะครับขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้เรายังอยู่กับมิซูเอไม่ใช่
มิซูโ
ไม่ใช่
มิซูโอแม่มาเป็นแม่ชินจังเลย
ฮ มิซูโฮ
มิซูโอแล้วก็
กับยูตะ
ยูตะนะครับเดี๋ยวนะชื่อลืมลืมลืมยูตะกับมิซาเอะนะครับ
อ่า มิซูโฮ
เรียกง่ายๆมิจังมิจังมิจังนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำต้มยำกุ้งกัน
ครับ
ค่ะ
โอเคโฆษณาซะหน่อยบอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะไปทำต้มยำกุ้งกัน
อ่า
ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
ภาษาญี่ปุ่นมึงจะพูดจีนมึงก็พูดเถอะอย่างนั้นอ่ะ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจริง
พูดญี่ปุ่นดิ
これからトムヤムクンを作ります。
อ่า
เอ อ
ตลกเลยจะไปผมจะพูดจีนได้ยังไงนะอ่าขออีกสักรอบตอนนี้เรากำลังจะไปทำต้มยำกุ้งกัน
これから僕たちはトムヤムクンを作ります。
อ่าญี่ปุ่นทำอะไรก็น่ารักใช่น่ารักกว่านี้ครับผู้หญิงคนนี้ครับน่ารักกว่าครับ
อ่า
ตอนนี้เราจะไปทำต้มยำกุ้งกันเล่นกล้องด้วย
私たちはトムヤムクンを作ります。
เนี่ย
น่ารัก
เนี่ย นิ่มๆอ่ะ
คือคืออยากจะบอกว่า
ที่เราบอกไว้อะตั้งแต่ต้นรายการอ่ะเฮ้ย
คือว่าอยากบอกว่าหลังกล้องนี่แบบอื้อ
อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
อืม
โห
ปลื้มปลื้มเขา
อยากให้กล้องแพนไปข้างหลังบ้างนะ
<laughs> เออจริง
อย่าไว้ไว้อย่างนี้ผมเนี่ยอ่ะตอนนี้ <laughs> เข้าเรื่องดีกว่าครับ
ๆค่ะ
ก็เรามีข้าวของเครื่องใช้ครบแล้วเตรียมการจากกาดหลวงมาเรียบร้อยแล้ว
พร้อมแล้วใช่ครัวเราก็พร้อมแล้ว
มีนี่ด้วยเนี่ยวิธีทำสำเร็จรูปมาอย่างดีเราจะทำตามขั้นตอนนี้นะครับถ้าไม่อร่อยนะครับโทษเราไม่ได้นะครับโทษในนี้
อ๋อ ใช่ เธอ Google นะคะ
โทษ Google สวยละโอเคตอนนี้ถ้าเราพร้อมแล้วขอเป็นภาษาญี่ปุ่นนำเข้าสู่ห้องครัวตอนนี้พร้อมแล้วเจอกับเราอีกทีในห้องครัวค่ะอ่ะ
เดี๋ยวเพลง
เอายากไปอีกชิบหาย
เพลงให้
แปลให้มาแปลให้มาไอ้นี่ก็ตลอดเลยกูจะให้ผู้หญิงพูดแม่
อ่าอ่า
เอามามามาจัดไป
ส่วนตัว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บอกว่า
บอกว่า
ตอนนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว
อืม
เราไปพบกันในห้องครัว
เราไปทำต้มยำกุ้งกันเลยครับอ่า
โอ
あ
เฮ้ยได้ได้ได้ไหม
ได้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 
ได้ไหม
あ、みんなで会ってみんなで作るってことです。
そうそうそう。
おお、わかったわかったわかった。
เออโซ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  โซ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 หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจโซโซแปลว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
อ่า
ใช่
โซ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 วันนี้ทั้งวันได้คำนี้นะครับโซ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 
そうそう。
อ่ะ
みんなでキッチンに行ってトムヤムクンを作ります。
มองกล้องมองกล้อง เอ้ยน่ารักสกินมัส
作ります。
เออ โอเคตอนนี้เราอยู่ในครัวกันแล้วครับเรามาเริ่มทำกับญี่ปุ่นกันเลยดีกว่า หมายถึงว่าทำต้มยำกุ้งนะ นำหัวกุ้งและเห็ดมาล้างให้สะอาด
นำกุ้งและเห็ดมาล้างให้สะอาดปอกเปลือกกุ้ง
อ๋อ
ผ่าหลังเอาเส้นดำออกส่วนเห็ดนำมาผ่าเป็นสี่ส่วน
ทำเป็นไหม เมื่อกี้สัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวกับมีจังว่ามีจังทำกับข้าวบ่อยไหมมีจังบอกว่าทำกับข้าวบ่อยมากเพราะฉะนั้น
อ่ะ ใช่ เราจะยก
มึงไปผ่าหัวเลย
ใช่ใช่
<laughs> ไอ้สิ
ผ่ากุ้งเลยผ่ากุ้งเลย
ให้เขาทำอันนี้เดี๋ยวกุ้งเดี๋ยวเขาผ่าเองก็ได้
โอเคโอเคโอเค
อ่ะให้มีจังล้างเห็ดแล้วก็ผ่าเป็นสี่ส่วน โอเคส่วนว่าจะ
เดี๋ยวโอเคนี่เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจเข้าใจ
ส่วนว่าจะจัดการกุ้งนะ
อ๋อนี่แกะแล้วเหรอ
โอ้ยทำไมรู้สึกเครียดจังเลยอะพี่
เฮ้ยไฮโซอ่ะ
เดี๋ยวนี้จังนะจ๊ะ
มันเป็นแม่เหล็กอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
พี่ระวังโดนมานะ
ตลกปะเนี่ย เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็เปื้อนไปแล้วก็โดนเจ้าของที่ด่า ปกติผมไม่ค่อยได้ทำกับข้าวกินเองนะครับ
ไหนเอามาดู
ถ้าสมมุติว่า ถ้าอย่างนี้แม่หม่อมแม่รู้นี่หม่อมแม่กริ้วมากเลยรู้ไหมนะมันเข้าครัวอะไรเนี่ย อันตรายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวญี่ปุ่นอุทานญี่ปุ่นอุทานเฮ้ยอันตราย เฮ้ยอันตราย เฮ้ยต้องหมอบไหมวะ เนี่ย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 กุ้งมันจะมีตรงนี้นี่นะเขาบอกว่าให้เอา
ใช่ใช่
ให้เอาตรงนี้ออกนี่ เอาตรงนี้ออกอ่ะเต้เอาตรงนี้ออกปั๊บ แบ่งไว้เอานี้ทิ้งไปเนี่ยแล้วก็เอานี้ไปทอด
ต่อต่อ
ไม่ใช่ กินอันนี้อันนี้
วางที่นี่มัน
จะบอกจะบอกท่านผู้ชมไว้อย่างนะครับว่าจริงๆญี่ปุ่นกับ คำเมืองบ้านเราเนี่ยมันใกล้กันนิดเดียวนะ
อ๋อใช่
ใช่ไหม
เช่นเช่นบันได
บันไดนี่ว่ายังไง
เดี๋ยวขออนุญาตใช้เสียงนะคะ
ไข่ดัน
ฮะ
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไข่ดัน
ไข่ดำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ไม่ภาษา
บันไดจำง่ายๆว่า
ใช่ใช่
ว่าอะไรนะ
ไข่ดัน
ไข่ดันน่ะ ชิบหายแล้วอ่ะ
แล้วภาษาเหนือว่าอะไรนะคะบันได
เป็นไข่ดันน่ะ บันไดบันไดคือที่ก้าวไป
ใช่ใช่บันได
ใช่
ภาษาเหนือว่า
ภาษาเหนือเรียกคันได
คันไดใช่ไหม
เอออันนี้เป็น
ไข่ดัน
ไข่ดัน
ใช่
ไข่ดัน
ไข่ดันกับคันได
ชื่อมันโรคอะไรสักอย่างนะ เกี่ยวกับอวัยวะเพศผู้ชายด้วยนะ ไข่ดันโอเค
เธอ
ใส่เลยใส่เลยค่ะ
เธอทำเลย ใช่ ระวังมือ
เบาๆนะ ใส่ไหม
หืมแบบเฮ้ยมันมัน
โกหกเหรอ
เฮ้ยมันได้นะ
อยากอยากชิม
อ่าอยากชิม
อยากชิม
อ่าจัดไปจัดไปจัดไป
อืม ระวังร้อนนะคะ
มันหอมกุ้งนะ อันนี้มันหอมกุ้งนะ
อืม
เหลือเราปรุงรสซะหน่อย พริกใส่กินเผ็ดไหมครับ
ได้ครับ
ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู
กินกิน่เผ็ดกันหรือเปล่า
เฮ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ได้
ฮะ
กินเผ็ดได้
กินเผ็ดได้ไหม
ได้ได้
แล้วใส่ใส่เล็กๆใส่เล็กๆให้ดูสีสัน
เบาๆก่อน
ก็ถ้าเป็นไวรัสตรงไวรัสตับก็ตายห่ากันนะครับช้อนเนี่ยครับ <laughs> เขาบอกว่าอาหารนี่เราต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือ ครบครับตอนนี้ครับ กินร้อนไหมครับ
กินร้อน กินร้อน
และกินช้อนกลางนะครับ
ค่ะล้างมือ
<laughs> เมื่อกี้เราล้างแล้ว
อืม
เยอะๆไปเยอะไป เฮ้ยมึง อร่อยมากเลยอ่ะ
เอาตักใส่ถ้วยด้วยใช่ไหมคะ
เอาถ้วยมา ถ้วยนี้เลยไหม
อืม
ใหญ่ไปหรือเปล่า
นี่ก็ใหญ่
เออแต่แต่ก็ดีนะ
เย้ เสร็จแล้วนะครับกับต้มยำกุ้งฝีมือของพวกเราเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นอยากให้ทุกท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ได้ริมลองซะเหลือเกินนะครับ ผมบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าตั้งแต่ผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เลยทีเดียว ไม่เคยได้กินต้มยำกุ้งที่รสชาติอย่างนี้มาก่อน คือที่เหลือมันอร่อยกว่าหมดเลยอ่ะ ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับ
<laughs>
นับเวลาจากนี้ไป
อืม
เราจะเอาต้มยำกุ้งถ้วยนี้ ไปให้หลายๆท่านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง
ค่ะโดย
ที่เดินไปเดินมาแถวนี้แหละ
โดย
เราจะยื่นถ้วยและยื่นช้อนเข้าไปกดดันเขาให้ชิมดู
ค่ะ
แล้วจะให้เขาบอกว่ามันไม่อร่อยเอาซะเลยอืมหรือว่าเฮ้ยมึงอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
นี่สองข้อนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ โอเค จะเป็นยังไงนั้นตามผมมาครับ
ค่ะ
โอเคครับและตอนนี้เราก็เจอหนึ่งท่านแรกนะครับ
เราเจอเหยื่อของเราแล้วค่ะ
แน่นอน
อืม
และเราไม่รู้ว่าชนชาติไหน
อ่า
อย่างแน่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์ สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ พูดพูดไทยได้ไหมครับ Can you speak Thai?
Can you speak Thai?
No. Where you from?
No. China.
China มาจาก จีนนะครับแผ่นดินใหญ่นะครับรู้จักต้มยำกุ้งไหมพี่โน
จีน you know ต้มยำ
ต้มยำ กุ้ง
Yeah, I I know that I know that
กุ้ง yes
อ่า
I always eat it in China.
นี่เจและและและ
อ่า
ผมจะบอกให้ภาษาอังกฤษผมแข็งแรงมาก ผมจะให้
แข็งแรงมาก
ผมก็เลยจะให้น้องรักผมพูดภาษาอังกฤษกับเขาอ่ะ
อ่า
speak English ได้ไหมนิด หน่อย
Yeah, yeah, I can speak.
นะ
อ่า
พอดีเลยถามเขาว่าแล้วให้เป็นพิธีกรจำเป็นถามเขาไปเลยว่าลองชิมดู
อืม
ถ้าชอบให้ไลค์ถ้าไม่ชอบให้
ชอบ
dislike โอเคอ่ะไปทำพิธีกรต่อยกไมค์ให้
โอเค พูดภาษา
อังกฤษ
อังกฤษ
อังกฤษอ่า
อังกฤษ
เอามัว
Can can I take taking the
you can taste
Yeah, yeah, yeah.
อ่า you like
So you like or
or dislike
Like so.
เอาตรงนั้น
สามสองหนึ่งตอนนี้เจออีกคนแล้วครับเจ๊เจ๊ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อเจ๊ฟ้าเจ๊ฟ้านะครับเจ๊ฟ้าเป็นอะไรที่นี่ครับอย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยวคนเฮ้ย
like หรือ dislike คะ
มันรีบ
ไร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 
มันรีบมากเลยอะยังไม่ทันอะไรเลยอะ
ค่ะก็จากการที่เราได้เราสี่คนนะคะได้ไปตลาดวโรรสของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะคะทำให้ว่ารู้สึกว่าเออเชียงใหม่เนี่ยมันก็เป็นเมืองที่มีเสน่ห์อีกเมืองนึงนะคะถ้าเราแบบมีโอกาสได้มามาเที่ยวก็อยากอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลองมาตลาดวโรรสนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีเอ่อของฝากเนาะพี่แอม
อืม ใช่ใช่มีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตลาดนี้ลองมาไถ่ถามความรู้สึกจากผู้ที่มาร่วมรายการกับเราดูบ้างว่ารู้สึกยังไงกับวันนี้
แขกรับเชิญของเรา
วันนี้
รู้สึกยังไงกับเชียงใหม่เอางี้ดีกว่า
WhereChiangMai อ๋อ WhereChiangMai ดีกว่า
เชียงใหม่ดีกว่า
อืม
ดีกว่าอะไรวะ <laughs> งงเลยอ่ะรู้สึกยังไงกับเชียงใหม่
ค่ะ
วันรู้สึกยังไงกับวันนี้ไม่
เอารู้สึกยังไงกับเชียงใหม่
ใช่ไหม
ไม่ต้องวันนี้วันไหนก็ช่างมึงนะเอา
ในวันนี้
วันนั้น
เออรู้สึกยังไงกับเชียงใหม่
อ๋อ
ค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
เอ
อ่า
ว่าชอบอะไร
อ ชอบไหม
อืมชอบมากเพราะว่าอากาศคล้ายๆญี่ปุ่น
ก็อากาศใกล้ๆญี่ปุ่นคือเย็นเหมือนกัน
คล้ายๆญี่ปุ่น ใช่แต่
ค่ะ
อะไรกันใช่ไหม
ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป
ไม่ ไม่ร้อนเกินไปก็คือเสียงมันจะเบาอันนั้นมันร้อน
ร้อน
ไม่ใช
ร้อน
ร้อ่น
<laughs> ไม่ร้อนเกินไปอ่า
ไม่ ไม่ร้อนเกินไป
ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปอ๋
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อมีจังไม่ใช่อันนี้มันอยู่อยู่
มิ
ใช่
นี่นี่หว่ามี
จัง
みちゃん
จัง เอาปนกันไปเรื่อยแล้วมีจัง
みちゃん
มีจังรู้สึกยังไงกับ
あ、
กับเชียงใหม่คะ
สนุกมากค่ะ
เชียง
สนุกมากค่ะ
สนุกมาก
เชียงใหม่ตัวตัว
WhereChiangMai は
เชียงใหม่อะ
เชียงใหม่
รู้สึกยังไงกับเชียงใหม่อะลองดูสิ
過ごしやすいです。
แปลว่า
อยู่สบายมาก
อยู่อยู่สบายมาก
อ๋อ
うん。
ครับขอบคุณทุกคนด้วย
โอเค ขอบคุณทุกอ๋อครับผมขอบคุณเต็มใจเ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ครับ
ต็มใจมากครับแหมผมอยากให้เขามาทุกเทปเลยจริงๆอ่ะ
ะ มาได้หรือเปล่าคะ
มาได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่บอกนี่
มาได้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคล้อเล่นวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ
ไม่แกล้งเขา ค่ะขอบคุณทั้ง
ครับครับครับ
โอ้
ยูตะแล้วก็พี่มิซูโฮนะคะขอบคุณค่
ทั้งยูตะและก็ ใช่แล้ว
ครับขอบคุณ
ะ
เทปนี้สนุกมากครับแล้วเทปต่อไปหลายๆ
มากครับ
เราจะไปไหนกันคะ
ท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยมีเทปเดียวหรือเปล่าแล้วหยุดไปเลยหรือเปล่าอัน
หยุดยาวเลย
หยุดยาวเลยหรือเปล่าอาจจะเป็นไอ้บ้าไม่ใช่โอเคเทปต่อไปจะไปไหนนั้น
บอกบอกเขาเลยดีกว่าพี่บอกเลยบอกเลย
บอกเลยเหรอ ไม่ไม่อุบไว้ก่อน
ไม่ไม่อุบบอกไปเลย
บอกไปเลยนะครับว่าเทปหน้าพลาดไม่ได้ กับการท่องเที่ยวเชียงใหม่ ในยามราตรีน่าน่าสนใจขนาดไหนเทปหน้าติดตามชมนะครับอยู่กับพวกเราได้ ทางเว็บไซต์ where chiang mai dot com นะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวั
ะ
บ
ญี่ปุ่นนี่ลานี่เขาพูดว่าไง
さようなら。
ซาโยนาระ
ไซโยนาร
はい。
อ้าว one two three ซาโยนาระ
ะ ไซโยนาระ
บ๊ายบาย